ตัวของคุณจุรินทร์ดูนะคะ ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ คุณจุรินทร์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณพี่ภูและก็คุณนรการและก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ
ก่อนอื่นขอเรียนว่า
ค่
ครับสวัส
ครับ
ะ
ดีครับก่อนอื่นขอเรียนว่าถ้าเสียงขาดหายขออภัยนะครับผมอยู่ในรถเดินทางจากพังงาไปลงเรือที่ท่าเรือภูเก็ตเพื่อไป
อ๋อ
ครับ
เกาะยาวใหญ่ครับ
อ๋อตอนนี้เสียง
นะครับไปเปิดศาลาที่พักนักเรียนให้กับโรงเรียนบ้านอ่าวกระเพาะครับ
มีภารกิจอยู่ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับถ้าตัดไปตอนไหนก็แค่นั้น
ตอนนี้เสียงยังชัดเจนอยู่นะคะ คุณจุรินทร์ขาก่อนที่จะไปเรื่องของการทำประชามติอะค่ะ
ครับ
ขอถามนิดนึงว่า คือถ้าเป็นเอาเป็นมุมของพรรคประชาธิปัตย์นะคะว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับเรื่อง Entertainment Complex เพราะว่าเรายังไม่ค่อยเห็นว่าพรรคประชาธิปัตย์ออกมาแสดงความเห็นเท่าไหร่
ครับ สำหรับร่างใหม่ที่เพิ่งผ่านครม.ไปเนี่ยนะครับ พรรคยังไม่เคยได้คุยกันครับ ถ้าสมมุติว่ามันมีร่างที่ผ่านครม.มาชัดเจนแล้วก็รัฐบาล ตัดสินใจว่าจะเสนอเข้าสภาตอนนั้นนะครับ ที่ประชุมพรรคหรือที่ประชุมสสของพรรคก็จะคุยกัน ว่าจะมีความเห็นว่าอย่างไรครับ
ครับมีรัฐมนตรีอยู่2ท่านนั่งอยู่ในครม.ไม่ได้มีการมาอัปเดตอะไรกับลูกพรรคเลย
ยังไม่ได้เจอกันครับเพราะว่า ยังไม่ได้มีการประชุมสสเพื่อพิจารณาเรื่องนี้ครับ
ครับ
แปลว่าคงจะรอเวอร์ชั่นที่ผ่านครม.รอบ2ก่อนเข้าสภาอีกทีหนึ่งถูกต้องหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ แล้วก็ต้องรอความชัดเจนว่ารัฐบาลสุดท้ายจะตัดสินใจเสนอเข้าสภาหรือไม่นะครับ
ครับ
ค่ะ ทีนี้ข้อเสนอของคุณจุรินทร์ก็คือมองว่าคือเรื่อง Entertainment Complex เนี่ยไม่ได้เป็นนโยบายของพรรคการเมืองไหนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าควรจะต้องทำประชามติ เพราะว่าอะไรถึงมองว่าควรจะต้องถึงขั้นสอบถามประชาชนและทำประชามติคะ
ผมเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ มันมีผลกระทบอย่างกว้างขวางนะครับทั้งทางสังคมเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองแล้วก็เป็นประเด็นที่มีความอ่อนไหวมากนั่นเป็นประการแรก ประการที่สองก็คือประชาชนก็มีความเห็นต่าง นะครับ ฝ่ายหนึ่งเห็นด้วยอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่เห็นด้วย ประการที่สามก็คือพรรคการเมืองเนี่ยก็ไม่ได้หาเสียงมาก่อนว่า จะทำคาสิโนอาจจะพูดแค่ กว้างๆแต่ไม่ได้ระบุชัดว่าจะมีการทำคาสิโนเพื่อประกอบการตัดสินใจของประชาชนนะครับเพราะนั้นข้อยุติที่ดีที่สุดทางหนึ่งเนี่ยก็คือการทำประชามติเพื่อรับฟังความเห็นจากประชาชนว่าสุดท้ายและประชาชนก็เห็นด้วยที่จะให้ทำหรือไม่นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นทางออกที่ผมคิดว่า จะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายเป็นประโยชน์กับทั้งทางฝ่ายรัฐบาลเองที่จะได้มีความชอบธรรมถ้าประชาชนเห็นด้วยถ้าประชาชนไม่เห็นด้วยก็ยกเลิกได้ครับเพราะว่าเป็นรัฐบาล
ครับ
ในวิถีทางประชาธิปไตยก็ควรรับฟังเสียงประชาชนประชาชนก็จะได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจด้วยเพราะฉะนั้นมันจะเป็นทางออกให้กับทุกฝ่ายได้นะครับในเรื่องนี้
ครับ
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยบางประเทศเขาก็ใช้ประชามติในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญเช่นสวิส
ครับ
อันนี้เขาทำประชามติบ่อยมากแต่เราไม่ต้องถึงกับบ่อยอย่างเขานะครับแต่ประเด็นนี้เนี่ยมันมีผลกระทบกว้างขวางก็สามารถทำได้ครับแล้วก็คุ้มที่จะทำนะครับเพื่อเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายได้มีส่วนร่วมตัดสินใจ
อืม อืม
ครับ
ค่ะน่าสนใจนะคะทีเนี้ย
นะครับ
ถ้าถามเป็นไทม์ไลน์ล่ะคะไทม์ไลน์ในการทำประชามติคุณจุรินทร์มองว่าคือ
อืม
เราควรจะทำแยกออกมาเลยเฉพาะเรื่องนี้หรือว่าไปรอการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วเป็นคำถามพ่วงเข้าไปคะเพราะว่าทำประชารอบหนึ่งก็
ก็ทำได้ทั้งหมดนะครับ
3,000 ล้าน
3,000 ล้าน
ทำได้ทั้งหมดครับ
อ่า
ซึ่
ไม่ช้าไปใช่ไหมครับถ้ารอประชามติรอบแรก
ง การที่จะเริ่มต้นเนี่ยมันก็เริ่มต้นโดยคณะรัฐมนตรีได้ครับ
อืม
อันนี้เป็นนโยบายของครม.ได้ในการที่จะทำประชามติครับ
เราควรทำก่อนเข้าสภาหรือเปล่าคะ
ก็ควรที่จะได้มีการ รับฟังความเห็นประชาชนสักก่อนครับถ้าจะทำนะครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นของผมที่ผมคิดว่าก็ประกอบการพิจารณาของรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายต่างๆด้วยนะครับ
ครับส่วนตัวคุณจุรินทร์เองในฐานะ
อืม
คนภาคใต้มีพื้นที่หลายที่อย่างพังงาหรือว่าเกาะอื่นๆที่อาจจะเหมาะกับการเป็นที่ตั้งของ Entertainment Complex ส่วนตัวคุณจุรินทร์เห็นด้วยกับไอเดียนี้ไหมครับ
ผมไม่มีส่วนตัวดีไหมครับเอาเป็นว่าภาพรวมเนี่ย Entertainment Complex เนี่ยผมคิดว่าแรงต่อต้านเนี่ยไม่มีครับ
ครับ
แต่ประเด็นใหญ่มันคือคาสิโน
อืม อืม
มันอยู่
อืม
ครับ
ตรงนั้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าจะทำ
เออ
Entertainment Complex เนี่ยผมคิดว่าประชาชนเขาก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร ฝ่ายที่ต่อต้านก็ส่วนใหญ่เท่าที่เราฟังหรือฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็ไม่ได้คัดค้านเพราะการทำศูนย์การค้าการทำร้านอาหารการทำแหล่งบันเทิง
อืม
เราก็มีกันอยู่แล้วในประเทศของเรา
อืม ค่ะ
อืม
ในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆรวมทั้งไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวแต่สิ่งที่มันจะเป็นประเด็นที่เป็นความเห็นที่ขัดแย้งกันอยู่ก็คือคาสิโน
คือ อืม
อืม
ค่ะ
ตรงนี้ครับ เป็นประเด็นใหญ่นะครับว่าสุดท้ายแล้วมันได้คุ้มเสียหรือไม่
เข้าใจว่า อืมหัวใจสำคัญตอนนี้คนพุ่งไปที่คาสิโน
กับทางเศรษฐกิจ กับทางสังคม
อืม
นะครับ
อืมอืมถึงแม้ว่าจะมีการออกมาพูดจากฝั่งหลายฝั่งอะที่บอกว่ามันไม่ถึง
ครับ
10% ก็ตามแต่มันก็เป็นประเด็นทีนี้คุณจุรินทร์คะเมื่อกี้นี้มันมีประเด็นหนึ่งที่คุณจุรินทร์บอกว่า มันไม่ได้ถูกเป็นนโยบายของพรรคการเมืองใดเลยแต่ทีนี้ค่ะในหลายๆยุคเนี่ย ระหว่างทางที่รัฐบาลทำงานมันก็อาจจะมีนโยบายใหม่ๆที่เพิ่มขึ้นมาสอดแทรกขึ้นมาตรงนี้มีมุมมองกับเรื่องนี้ยังไงคะ
ก็รัฐบาลก็สามารถทำได้แต่ว่าในขอบเขตที่ ประชาชน ไม่เห็นขัดแย้งกันหรือว่า เห็นชอบด้วยในภาพรวมๆนะครับ เพราะว่าแต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่ ใหญ่และมีผลกระทบในวงกว้างอย่างที่ผมเรียนเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
อันนี้เนี่ยมันก็จะมีคำถามมาเหมือนกัน
อืม
สำหรับฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการตัดสินใจประชาชนเลือกมาเนี่ยก็เลือกให้
อืม
อืม
มาทำในสิ่งที่สัญญากับประชาชนไว้เป็นด้านหลัก
อืม
อืม
ไม่ได้หมายความว่าจะให้ สัมปทานการตัดสินใจ ไปเลยในทุกเรื่อง
อืม
ทั้งเป็นเรื่องที่ประชาชนยังมีความเห็นที่ขัดแย้งหรือไม่ตรงกันอยู่เป็นจำนวนมากอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม อืม ค่ะ
นะ
เพราะ
ครับ
ครับเพราะนั้น
ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่อืม
ผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์กับรัฐบาลครับที่จะช่วย
อืม
อืม
สร้างความชอบธรรมด้วยให้กับรัฐบาลถ้าประชาชนก็เห็นชอบด้วย
อืม
ครับ
นะครับ
มีอดีตสวท่านหนึ่งบอกว่ารัฐบาลควรแสดงความจริงใจแล้วก็ออกเป็นร่างพรบคาสิโนไปเลยไม่ต้องไปแฝงอยู่ใน สถานบันเทิงครบวงจรแบบนี้มันจะได้มีการควบคุมที่ชัดเจนและทำให้ตรงไปตรงมาไปเลยเรื่องนี้คุณจุรินทร์มีมุมมองยังไงครับ
ก็เป็นความเห็นของแต่ละท่านครับ
อืมคุณจุรินทร์ไม่มีความเห็น
นะครับ แต่ผมมีความเห็นอย่างที่ผมเรียนไปว่าลองไปพิจารณาดูว่าถามประชาชนดู
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับ
คุณจุรินทร์คะถ้าสมมุติอันนี้ขอข้ามช็อตไปนิดนึงนะคะว่าถ้าร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยถูกเข้าสภาไปแล้วแน่นอนว่าประชาธิปัตย์เป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยในเรื่องของเสียงการโหวตของคุณจุรินทร์
ต้องตามมติพรรคสิ
<laughs> จะต้องเป็นยังไงคะต้องตามมติพรรคใช่ไหมคะ
เออครับ
ขอไปคุยกันในพรรคก่อนนะครับ
ถามย้ำอีกรอบนึง
<laughs> ครับ
อ๋อ
หนึ่งขอดูร่างว่าสุดท้ายร่างมันออกมายังไง
ครับ อืม
รายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ
รายละเอียดเงื่อนไข
ค่ะ
แล้วก็สองเมื่อไปคุยในพรรคแล้วพรรคในภาพรวมในมีความเห็นว่าอย่างไร
อืม
นะครับอันนี้ก็คือพูดตามหลักการ
ค่ะ อืมอืม
ที่ มีความปรารถนาดีที่อยากให้ทุกฝ่ายได้เข้ามามีส่วนร่วม
ค่ะ
นะครับ
คุณจุรินทร์คะขอย้ำอีกทีว่าการทำประชามติเนี่ยรอบนึงอย่างที่เราทราบว่ามันใช้งบประมาณเนี่ย 3,000 ล้านแต่คุณจุรินทร์มองว่า
คุ้ม
มันคุ้ม
อืม
มันคุ้มถูกไหมคะถ้ารัฐบาลจะทำเพราะว่ามันจบเลยมันมีความชอบธรรมถ้าเกิดว่าประชาชนเอาด้วยมันก็จะไม่ต้องมีเสียงแตกแบบนี้แล้วถูกไหมคะ
ครับ
ผมคิดว่ามันคุ้มครับเพราะความเสียหายเนี่ยถ้าเทียบไปแล้วกับ 2-3 พันล้านถ้ามันเสียหายเนี่ยมันจะมากกว่านี้ครับ
อืม
มหาศาลเลยครับ
อืม
ครับ
อืม
โดยเฉพาะปัญหาทางสังคมและผลกระทบกับเศรษฐกิจฐานราก
อืม
นะครับ
อืม
ครับ
ซึ่งอันนี้ครับเป็นสิ่งที่ ฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยเขาก็พูดกันอยู่เพราะนั้นเพื่อหาข้อยุติสำหรับทุกฝ่ายผมคิดว่าเป็นทางออกที่ดีและเราก็มีกฎหมายประชามติเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเจตนารมณ์ของกฎหมายประชามติก็เพื่อให้
อืม
เปิดทางให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็ให้ฝ่ายต่างๆได้ถามประชาชนในประเด็นที่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นทางหนึ่งครับ มันอาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับบ้านเราแต่ว่ามันก็ทำได้ครับก็เป็นข้อเสนอหรือเป็นความเห็นนะครับรัฐบาลจะรับฟังหรือไม่ก็สุดแล้วแต่หรือฝ่ายต่างๆจะเห็นด้วยหรือไม่ก็สุดแล้วแต่ครับ
ครับ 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 ครับประชามติจะได้ทำกันหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวโพลหลายสำนักออกมาแน่นอนเรื่องนี้นิด้าสวนดุสิตหรอกันครับเดี๋ยวถามเรื่องนี้แน่นอน
ถูกต้อง เอาแค่ตอนนี้ไม่ต้องโพลนะในโลกออนไลน์แสดงความเห็นกันเพียบเลยวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะคุณจุรินทร์คะที่เข้าสายกับ
ครับ
ครับผม
เรานะคะ
ครับขอบคุณทั้งสองท่าน
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ